นี่อยู่ไหนอะทำไมยังไม่มานี่
เออ
ใช่นี่ก็เลทแล้วอ่ะ
5 นาทีแล้วเหลน
โอ๊ย
ไอ้นั่นไงมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยขอโทษนะเรามาสายไปอ่ะ
เฮ้ย
สายแก
เฮ้ยแต่ว่าเรายังไม่กินข้าวเช้าไปกินก่อน
โอ้ย ไปอย่าเพิ่งพูดอะไรไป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 ไม่ทันแล้วไปไปไปเรียนดีกว่าไป
ไม่ทันแล้วแก เรียนโอ๊ย
เร็ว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  ยังไงอะ
เลนสเตนเลนสเตนนี่มันยังไงอ่ะมันเป็นก้อนยังไง
ไม่รู้อ่ะรู้แต่ว่ามันเป็นสีดำ
เป็นสีดำ
ใช่
แล้วมันเป็นในเพลงเดียว ป้าว่า
เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวแพรเรียนก่อนจะเสร็จแล้วนี่
ปวดท้องอ่ะ
เอา เรียนก่อนเรียนก่อนจะเสร็จแล้ว
อุ๊ย แก ปวดท้องอ่ะ เดียวเองมันบีบเนี่ยแบบ
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่าง ใช่เลย
เชิญเข้ามาค่ะ เชิญนั่งก่อนนะคะ
นั่งกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นอะไรมาคะ
ปวดท้องอะค่ะ
เพื่อนหนูปวดท้องใช่ไหมคะตอนเช้าทานข้าวมาหรือยังคะ
ค่ะ เพื่อนเขาตื่นสายค่ะไม่ทันกินข้าวเช้าค่ะ
ตื่นสายทำให้ปวดท้องได้นะคะเพราะว่า
วัน เรียกว่านาฬิกาชีวิต เส้นทางการไหลเวียนของลมปราณในร่างกายไปยังอวัยวะต่างๆ แบ่งเป็นเวลาต่างๆ ดังนี้ ช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5เป็นช่วงเวลาที่ปอดทำงานเต็มที่ และเพื่อเป็นการส่งเสริมการทำงานของปอด เราควรตื่นนอนในช่วงเวลานี้ ซึ่งก็คือเวลาประมาณตี 4ถึงตี 5ตื่นมาเพื่อสูดรับอากาศบริสุทธิ์ในยามเช้า เมื่อร่างกายได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ในยามเช้า สุขภาพปอดก็จะดีตามไปด้วย หลังจากที่เราตื่นขึ้นมารับอากาศบริสุทธิ์แล้ว ช่วงเวลาตี 5ถึง7โมงเช้าจะเป็นช่วงเวลาของการขับถ่ายของเสีย นั่นก็คือช่วงเวลาการทำงานของลำไส้ใหญ่นั่นเอง เป็นช่วงเวลาที่ลำไส้ใหญ่บีบรัดตัวได้ดีที่สุด บวกกับลำไส้ใหญ่มีของเสียที่เราทานเข้าไปจากเมื่อวานนี้พร้อมรออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราควรที่จะขับถ่ายเอาเศษกากใยอาหารที่เหลือออกมา แต่สำหรับบางคนที่มักมีอาการท้องผูกในตอนเช้า หรือไม่ชอบขับถ่ายในตอนเช้า เมื่อทานอาหารเข้าไปหรือบางคนดื่มกาแฟแทนอาหารมื้อเช้า ก็จะคล้ายกับการทานอาหารคลุกเคล้าอุจจาระ ซึ่งร่างกายของเราจะดูดขับเอาสารอาหารจากอุจจาระเดิมเข้าไปใหม่ จนกว่าเราจะขับถ่ายออกมา และแน่นอนว่าไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างแน่นอน เมื่อเราขับถ่ายเสร็จแล้ว สิ่งที่เราควรจะทำต่อไปก็คือ การทานอาหารเช้า 7 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาของกระเพาะอาหาร การรับประทานอาหารเช้าในช่วงเวลานี้ จะทำให้กระเพาะอาหารแข็งแรง ร่างกายจะได้รับสารอาหารแร่ธาตุต่างๆ อย่างสมบูรณ์ หากไม่รับประทานอาหารเช้า อาจส่งผลให้เกิดเป็นโรคกระเพาะอาหารได้ในระยะสั้น หรือถึงขั้นร้ายแรงกว่านั้น อาจเรื้อรังจนกลายเป็นโรคมะเร็งในกระเพาะอาหารในระยะยาวก็เป็นได้
ถ้างั้น พยาบาลก็จะให้ยาพารานะคะ แก้ปวดแล้วก็ยาแก้อักเสบก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไว้วันหลังเชิญมารับบริการใหม่นะคะ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมช่วงนี้ออกกำลังกายนะคะ กินยาอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราจะต้องออกกำลังกายด้วยสุขภาพจะได้ดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ย
นึกว่าจะอยู่ใน
อะไรอ่ะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ เป็นห่วงนะครับ
แกนี่มันเรื่องของเรื่อง มันเขาอะหายใจใช่ไหม
40 กว่าไม่ผ่าน
อยากรู้จักตั้งแต่แรกเจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอเอาไปคิดละเมอ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย จะเป็นเช่นไร นั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่
อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ
อืม
ตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่